สวัสดีค่ะ มาพบกับแก้มนะคะ EP นี้แก้มก็จะยังอยู่กับ Nintendo ค่ะ แก้มก็จะมารีวิวเกมออกกำลังกายนะคะ เรียกว่า Boxing 2 เป็นเกมที่รับรองว่าทุกคนที่ชอบอยากออกกำลังกายหรือหากิจกรรมที่เสียเหงื่อ รับรองชอบแน่นอนนะคะ Boxing 2 เนี่ยเป็นเกมมวยเนาะตามตรงตามชื่อเลย สามารถเล่นได้แบบ multiplayer ด้วยก็คือเล่นกับเพื่อนได้ 2 คน ก็ถึงแม้ว่าจะมีแค่ 2 จอยเนาะก็คือคู่หนึ่งเนี่ยก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้อีกคนหนึ่งนั่นเอง เวลาเราเล่นต่อยมวยเนี่ยเราก็จะค่อนข้างใช้มืออย่างเงี้ยใช่ไหมจอยมีโอกาสหลุดจากมือได้ง่าย ทีเนี้ยทุกครั้งที่เล่นนะคะต้องมีการใส่ตัว safety เนาะเพื่อให้คล้องกับแขนของเราได้ ตึงก่อน และก็ไปต่อยมวยกันเลยค่ะนี่ค่ะ
Move forward and backward to the rhythm. Ready? 1, 2, 3, 4. Breathe steady. Ready?
โดยเรานะคะสามารถเลือกเพลงที่เราต้องการจะ exercise ได้ค่ะ เพื่อความสนุกแล้วก็ความอินของเรานั่นเองนะคะ เลเวลของการต่อยมวยก็จะยากขึ้นค่ะ มีท่าเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตัวเกมเองเนี่ยยังทำให้เราสามารถ setting นะคะ target หรือ goal ของเราของในแต่ละวันหรือแต่ละเดือนได้ค่ะ ว่าเราอยากจะลดเท่าไหร่ มีตารางการออกกำลังกายยังไง รวมถึงเราสามารถเลือกเทรนเนอร์ให้มา train เราได้ด้วยนะคะ โดยที่เทรนเนอร์ก็จะมีบุคลิกลักษณะหน้าตาหลาย ๆ ตัวเลือกให้เราเลือกค่ะ รวมถึงเสียงด้วยนะคะ ว่าเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ยจะได้มีกำลังใจในการเล่นมากขึ้นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Boxing 2 ต้องมีคนแอบติดใจและอยากเล่นแน่นอน แก้มรับรองว่าได้เหงื่อแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างออกแบบมาดีเลยนะคะ ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็สำหรับ EP หน้าค่ะ แก้มจะมีมารีวิวเกมที่เรียกว่าสปอร์ตเป็นเกมรวมมิตรเกมกีฬาต่างๆนะคะ ในบน Nintendo นั่นเองไปติดตามกันเลยค่ะว่า หน้าตาหรือว่าเกมเป็นยังไงใน EP หน้านะคะ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะคือสภาพเหงื่อ นี่ให้ดูหลังเล่นเสร็จนะคะ อันนี้หลังเล่น boxing fitness boxing นะคะ